มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้กองเข้ม ซื้อสลากสองใบ มีน้ำใจ แบ่งให้ร้านลาบ สุดท้ายถูกรางวัลที่หนึ่งร่วมกันค่ะ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพจ Facebook ข่าวไทยพนมได้มีการรายงานว่าช่วงเย็นที่สภ.ธาตุพนม จังหวัดนครพนม มีผู้โชคดีปีใหม่นะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองคนมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ค่ะ คือนางบุญล้อม มินควาน อายุ หกสิบแปด ปี ชาวบ้านโคกสว่าง ตำบลธาตุพนมเหนือเจ้าของร้านลาบก้อยยายแหล่ริมโขง และร้อยตำรวจเอกทิติพัฒน์หรือผู้กองเข้มอายุ หกสิบห้า ปี ข้าราชการบำนาญตชดสองสามห้า ชาวธาตุพนมเหนือค่ะ โดยลอตเตอรี่นี้ผู้กองซื้อเป็นเลขชุดสองใบ ซึ่งผู้กองเป็นลูกค้าประจำร้านลาบก้อย สนิทกับทางร้านนะคะ ก็เลยแบ่งขายให้คนละใบ พอผลรางวัลเลขตรงกับเป๊ะกับรางวัลที่หนึ่งค่ะ รับไปคนละหกล้านบาท ในช่วงค่ำๆนะคะ ที่ร้านลาบก้อย ถนนเลียบริมโขง บรรยากาศชื่นมื่นมีผู้ใกล้ชิดมาแสดงความยินดีและยังมีผู้สื่อข่าวหลายสำนักทั่วนครพนมมาทำข่าวใหญ่ประจำปีนี้ค่ะ ซึ่งนางบุญล้อมผู้โชคดีทำเมนูลาบก้อยเลี้ยงข้าวเย็นทีมข่าวอีกด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ